ดาวนับล้านลอยอยู่บนท้องฟ้าจะมีไหมนะที่ลอยอยู่เองเฉยๆ ฮัลโหลเก็ตเพื่อน เออกูได้ข่าวมึง อยากได้กีตาร์ว่ะ กูก็เลยแบบว่า จะขายให้มึงอ่ะ เออกูคิดดีแล้ว ได้ได้ได้เดี๋ยวเจอกันที่หน้าหอกัน ได้ โอเค กูไม่คิดเลยเนี่ยว่ามึงจะซื้อกีตาร์กูเนี่ย
ไม่เป็นไรเพื่อนลำบากกูก็ซื้อให้
เออ
เดี๋ยวกูโอนเงินให้แป๊บ
จะโอนให้เท่าไหร่วะอยากจะรู้จริงๆ
อืมเช็ค
เฮ้ย
อืม
ละราคากีตาร์ไม่กี่บาทเองทำไมมึงโอนให้กูเยอะขนาดนี้เนี่ย
อยากรู้ปะล่ะ เนี่ยเยาวชนมาทำงานมึงสนใจปะล่ะ
ทำไมวะสภาพกูดูเหมือนคนไม่มีตังค์ขนาดนั้นเลยเหรอ้
โอ ยเฮียกูรู้มาตั้งนาน กูรู้มึงรักกีตาร์ตัวนี้ ถ้ามึงไม่ลำบากจริงไม่ขายกูหรอก ไอ้เหี้ยความฝันมึงกูรู้ว่ามึงไม่อยากเป็นนักดนตรี มึงสนใจปะล่ะงานเนี้ยสบายมึงจะซื้อกีตาร์กี่ตัวก็ได้
งานมัน มันคืองานอะไรวะ
อย่าว่างั้นงี้เลย เก็บไว้ดีๆพรุ่งนี้มาเจอกันที่เดิมอ่ะกีตาร์คนนี้กูคืนมึง มึงต้องมาขายกูแล้วเงินนะกูให้มึงด้วย ฟรีๆแต่มึงต้องทำงานกับกู
เออ
ที่เดิมนะพรุ่งนี้
ได้
เจอกัน
เจอกัน
เฮ้ยเนี่ย ซ้อมดนตรีพวกกูเปล่าห้องซ้อมใหม่แม่งเสียงโคตรดีนะเว้ย
โอ้ยเฮียวันนี้กูไม่ว่างเลยว่ะกูรีบไปก่อนนะ
เฮ้ยเนี่ยเมื่อวานไม่ไปซ้อมดนตรีพวกกูเหรอวะ
ว่าแม่งโคตรสนุกอะแม่งอย่างร็อกอะ
เออ
เมื่อวานกูรีบกลับพอดีก็เลยแบบ ก็เลยแบบว่าไม่ได้ไปเลย
เออไม่เป็นไรเว้ยอย่างน้อยมึงมาเรียนแค่เนี้ยกูก็พอใจละ
เฮ้ย มึงเสร็จกันบ้างครูเพนสียังวะไม่รู้แม่งสอนอะไรโคตรยากเลย
ยังเลยว่ะกูไม่มีเวลาไปทำเลย
เฮ้ย
เอาดี
เนี่ยมึงทำไม่เสร็จเหรอวะกูอยู่มึงมาตั้งนานเนี่ยไม่เคยเห็นมึงทำไม่เสร็จอะไหนเอามาดูดิ ไหนเอามาดูดิ
มันมีอะไรวะเนี่ย
ไม่มีอะไรหรอก
ไหนไม่มีอะไรเอามาดูดิ เชี่ยไอเนี่ยของเชี่ยนี้มาอยู่มึงได้ไงเนี่ย
ไอ้ยี่กูอธิบายได้นะเว้ยจีน
ไอ้ที่มึงไม่ไปซ้อมดนตรีพวกกูเนี่ยเพราะว่ามึงมัวแต่ยุ่งเกี่ยวของพวกนี้อยู่ใช่ป่ะ
โอ้ยจีนมึงฟังกูก่อนดิเพื่อน ตอนนี้แม่กูก็ตกงานนะเว้ยค่าเช่าบ้านไม่ค่อยมีจ่าย แล้วมึงจะให้กูกับแม่กูไปอยู่ที่ไหนวะ
เชี่ยมึงบอกกูได้เพื่อนกูนะเว้ยกูสามารถช่วยอะไรมึงได้นะเว้ย
จีนเป็นมึงมึงก็พูดได้ว่ะ ตอนนี้แม่งก็อยู่โควิด งานก็หายาก แล้วมึงจะให้กูไปทำอะไรอ่ะ
ใจเย็นดิวะเพื่อน
กูไม่นึกเลยนะว่ามึงจะเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้เนี่ย มึงยอมทิ้งความฝันของตัวเองยอมทิ้งชีวิตของตัวเอง เพื่อไปทำสิ่งที่มันอันตรายอ่ะ แต่ถ้าแม่มึงรู้นะแม่มึงคงเสียใจแน่ๆ
เฮีย กูขอโทษว่ะ คิดอะไรโง่ๆไปหน่อยอ่ะ เออแม่งก็พูดยากนะเว้ยแต่กูเข้าใจเว้ยที่มึงทำมาเพื่ออะไรอ่ะมึงคิดดีๆมันมีหลายวิธีนะเว้ยคิดเอาแล้วกันมึงจะเอาวิธีไหนไปทำอ่ะ
เออ กูลืมไป พรุ่งนี้กูมีเล่นที่หลงถ้ามึงเปลี่ยนใจเมื่อไหร่มึงตามกูไปได้นะเว้ย
เจอกัน
ฮัลโหล ขอโทษทีว่ะ กูคงไปให้มึงไม่ได้แล้วอ่ะ กูมีทางเลือกใหม่ของกูแล้วว่ะ แล้วส่วนเรื่องกีตาร์ที่มึงเคยพูดกับกูไว้อะ ว่างานของมึงอะสามารถซื้อกีตาร์ได้หลายตัว กูว่ามันไม่ work ว่ะ อีกอย่างอะ กูมีกีตาร์ ที่กูรู้สึกว่า แม่งเข้าใจกูทุกอย่างอะ เขาชาวบ้านกูอะนะ กูมีทางเลือกหาเงินได้ดีกว่านี้ว่ะ มึงอยากรู้ไหมว่ามันคืออะไร ความฝันของกูไง แค่นี้แหละ
กูไอเนี่ยไม่มาแล้วว่ะจีน
กูว่ากูช่วยมันเต็มที่แล้วว่ะ
นั่นมันไอเหนียววะน่ะ
กูขอโทษจริงๆว่ะ กูก็มาแล้วนี่ไง ไอ้เหี้ยแต่กูก็เลิกยุ่งกับของพวกนั้นแล้วนะเว้ย
เออไม่เป็นไรเว้ย เห็นป่ะว่ากูช่วยมึงได้ ฮะ
One two one two three four ความเขินของเธอที่ทำให้คนคนนี้มันเป็นคนใหม่ โอ้ฉันเป็นของเธอ ฉันเป็นของเธอและจะไม่เป็นของใคร รอยยิ้มของเธอที่ทำให้คนคนนี้เกือบลืมหายใจ โอ้แค่เธอสัญญาแค่เธอสัญญากับฉันว่าจะรักกันเรื่อยไป